ขณะเดียวกันนะคะการสู้รบในฉนวนกาซาที่เราตามกันก็คือนำมาซึ่งปัญหาวิกฤตมนุษยธรรมที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการขาดแคลนอาหารนะคะที่ผ่านมาก็จะมีหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงประเทศพันธมิตรเนี่ยไปให้ความช่วยเหลือด้วยการหย่อนเป็นกล่องใส่ความช่วยเหลือลงมาจากอากาศลงสู่พื้นแต่ว่าล่าสุดมีรายงานบอกว่าเด็กชายชาวปาเลสไตน์อายุแค่3 ขวบเท่านั้นนะคะถูกลังใส่ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหล่นลงมาทับเสียชีวิตทันทีนะคะแล้วก็สมาชิกในครอบครัวได้รับบาดเจ็บไปด้วย สำนักข่าว CNN รายงานเหตุการณ์นี้นะคะบอกว่าครอบครัวชาวปาเลสไตน์กำลังทานอาหารเช้ากันอยู่ในขณะที่ลังไม้พาเลตที่ถูกปล่อยลงมาจากเครื่องบิน ตกลงสู่พื้นที่ของผู้พลัดถิ่นหลายๆครอบครัวเขาพยายามจะหลบอยู่ในเต็นท์แต่ว่าสำหรับครอบครัวนี้นะคะลังไม้ตกลงมาทับซามีอายัดเด็กชายชาวปาเลสไตน์วัย3 ขวบเสียชีวิตทันทีส่วนคุณป้าแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของเขาได้รับบาดเจ็บที่เท้าและใบหน้าค่ะ ตอนนี้หลายประเทศได้ส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ทางอากาศโดยหย่อนลงในกาซาก็มีทั้งสหรัฐอเมริกาอังกฤษจอร์แดนแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะที่ปฏิบัติภารกิจดังกล่าว ทางปู่ของซามีเด็กน้อยที่เสียชีวิตนะคะคุณปู่โมฮัมหมัดอายัดบอกว่าพวกเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือพวกเขาต้องการศักดิ์ศรีค่ะและบอกว่าพอได้แล้วกับการดูถูกและดูหมิ่นที่พวกเขาได้รับจากชาวอาหรับไม่ใช่แค่อิสราเอลพวกเขาเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์ที่จะทิ้งอาหารลงมาให้จากบนฟ้า โดยหน่วยงานของอิสราเอลที่ควบคุมการส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาระบุว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้หย่อนลังใส่อาหาร 81 ลังในเมืองข่านยูนิสเมื่อวันเสาร์โดยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็มีการส่งความช่วยเหลือทางอากาศแบบนี้มากกว่า 10,000 ลังแล้วค่ะ รายงานที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติยังระบุนะคะว่าการจำกัดการส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาทำให้สิ่งของจำเป็นค่อยๆหมดลงประชากรมากกว่า 2,200,000 คนที่นั่นเสี่ยงต่อการขาดแคลนอาหารและรายงานที่เผยแพร่เมื่อวันพฤหัสบดี ระบุนะคะว่าระบบมาตรวัดความมั่นคงทางอาหารประเมินว่าชาวปาเลสไตน์ 1.84 ล้านคนกำลังเผชิญกับความไม่มั่นคงทางอาหารอย่างรุนแรงค่ะแต่กระนั้นหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนก็ตำหนิการหย่อนความช่วยเหลือทางอากาศหลายต่อหลายครั้งบอกว่าวิธีการนี้ไม่ใช่วิธีการที่มีประสิทธิภาพนะคะพร้อมกับเรียกร้องให้อิสราเอลยกเลิกการควบคุมผ่านจุดผ่านแดนทางบกที่จะเข้าไปในกาซาแทน ซึ่งก่อนหน้านี้ CNN เคยรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากลังสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่หย่อนลงมาหลายคนแล้วนะคะระหว่างที่เข้าช่วยเหลือในฉนวนกาซาค่ะ